สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยซึ่งก็ตรงกับวันฮาโลวีนนะครับวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ เกิดน้ำท่วมฉับพลันกลางเมืองบาเลนเซียในสเปนเสียชีวิตแล้วเกือบร้อยคน สหรัฐโจมตีเป้าหมายกลุ่มรัฐอิสลามในซีเรียสังหาร สามสิบห้า ราย และสหรัฐลงโทษผู้ทำธุรกิจกับรัสเซีย สี่ร้อย รายในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วย แฮร์ริสประกาศจะเป็นตัวแทนของทุกคนหลังไบเดนเหน็บผู้นิยมทรัมป์คือขยะ ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับเริ่มแล้วเลือกตั้งล่วงหน้าสหรัฐในชุมชนไทยนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียและส่งท้ายวันนี้ทำไมรถยนต์ถึงอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในคืนวันฮาโลวีนติดตามคำตอบได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนพรัตน์วันนี้ก็คืนวันฮาโลวีนเราก็แต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศนิดหน่อยนะครับแต่ว่าข่าวนี่ก็ยังต้องบอกว่าตึงเครียดเช่นเดิมนะครับไปกันก่อนที่สเปนนะครับเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันที่เมืองบาเลนเซียในวันพุธนะครับทำให้ถนนหลายสายแปรสภาพเป็นแม่น้ำทำลายบ้านเรือนและกระทบการจราจรทั่วเมืองทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย
ครับ ครับ ใช่ครับ
เก้าสิบห้า คนถือเป็นภัยธรรมชาติครั้งเลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของสเปนฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันพุธก่อให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ของสเปนตั้งแต่เมืองมาลากาถึงเมืองบาเลนเซียนะครับกระแสน้ำพัดพาดินโคลนปริมาณมหาศาลพุ่งเข้าถล่มทับบ้านเรือนและรถยนต์จำนวนมากตำรวจและเจ้าหน้าที่ใช้เฮลิคอปเตอร์และเรือกู้ภัยช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านและรถยนต์ที่ถูกน้ำท่วมนะครับโดยทางการบาเลนเซียระดมกำลังทหารกว่า หนึ่งพัน คนช่วยในพื้นที่ประสบภัยสำนักงานเหตุฉุกเฉินของบาเลนเซียยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตแล้ว เก้าสิบสอง คนและมีรายงานผู้เสียชีวิตอีก สาม คนในเมืองที่อยู่ติดกันคาดว่าอาจพบผู้เสียชีวิตมากกว่านี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยทุกจุดได้ ริคาโด กาบันดอน นายกเทศมนตรีเมืองอูเทรลในบาเลนเซีย กล่าวกับสื่อ อาร์ ที วี อี ในวันพุธว่าเป็นวันที่เลวร้ายที่สุด ระดับน้ำสูงขึ้นทันที สาม เมตร พัดพารถยนต์และสิ่งของต่างๆไปกับกระแสน้ำผู้คนจำนวนมากยังคงสูญหายนะครับ ทางด้านนายกรัฐมนตรีสเปนเปโดร ซานเชส กล่าวแสดงความเสียใจผ่านทางโทรทัศน์และก็ประกาศไว้ทุกข์เป็นเวลา สาม วันให้แก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดี ส่วนที่เมืองปาอิปอต้านะครับซึ่งมีประชากร สองหมื่นห้าพัน คนนายกเทศมนตรีมาริเบล อัลบารัตกล่าวกับสื่อว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบ คน สำนักงานสภาสภาพภูมิอากาศสเปนนะครับบอกว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงเวลา แปด ชั่วโมงที่บาเลนเซียนั้นมากกว่าปริมาณน้ำฝนตลอด ยี่สิบ เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งถือเป็นเรื่องผิดธรรมชาติอย่างยิ่ง สเปนเผชิญกับภัยธรรมชาติรุนแรงหลายครั้งช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับรวมทั้งภัยแล้งและคลื่นความร้อนสูงซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกนั่นเองครับคุณนพรัตน์
ครับจากที่ยุโรปนะครับมาต่อที่สถานการณ์ที่ตะวันออกกลางกันบ้างครับกองทัพสหรัฐโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มรัฐอิสลามหรือไอซิสในซีเรียในสัปดาห์นี้และสังหารนักรบของกลุ่มนี้ไป สามสิบห้า คนจากการเปิดเผยของกองบัญชาการทหารสหรัฐประจำภาคพื้นตะวันออกกลางและเอเชียกลางหรือเซนคอมครับ การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่ทะเลทรายในแถบตอนกลางของซีเรียเมื่อเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายที่เป็นค่ายพักและบรรดาผู้นำระดับสูงของกลุ่มรัฐอิสลาม ก่อนหน้านี้มีความร่วมมือระหว่างกองกำลังของอิรักกับกองทัพสหรัฐในการโจมตีเป้าหมายกลุ่มรัฐอิสลามในดินแดนของอิรักเช่นกันนะครับ เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่ากลุ่มรัฐอิสลามยังคงเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคนี้แม้จะไม่มีอำนาจยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อสิบปีก่อนในช่วงที่กลุ่มก่อการร้ายนี้ครอบครองดินแดนทั่วอิรักและซีเรียก็ตาม เซนคอมกล่าวว่าการโจมตีล่าสุดในซีเรียจะช่วยขัดขวางความสามารถของกลุ่มนี้ในการวางแผนจัดองค์กรและปฏิบัติการโจมตีต่อประชาชนและกองกำลังของสหรัฐและพันธมิตรในภูมิภาคนี้พร้อมยืนยันว่ายังไม่มีรายงานประชาชนเสียชีวิตจากการโจมตีของสหรัฐในซีเรียแต่อย่างใดครับคุณทรงพจน์
ครับ ไปเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คราวนี้ข้ามไปที่ยูเครนนะครับกับรัสเซียบ้าง
ครับ
รัฐบาลสหรัฐประกาศใช้มาตรการลงโทษกับบุคคลและนิติบุคคลเกือบ สี่ร้อย รายนะครับในมากกว่า สิบสอง ประเทศในความพยายามล่าสุดเพื่อสกัดรัสเซียจากการหลบเลี่ยงมาตรการลงโทษของชาติตะวันตกจากการเปิดเผยของรอยเตอร์สนะครับ กระทรวงการคลังและกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประกาศมาตรการชุดใหม่นี้ในวันพุธส่งผลต่อบุคคลและนิติบุคคลในประเทศที่สามรวมถึงจีนฮ่องกงอินเดียตุรกีสวิตเซอร์แลนด์มาเลเซียและไทยด้วยนะครับซึ่งสหรัฐเชื่อว่าช่วยให้รัสเซียหลบเลี่ยงมาตรการลงโทษได้คำประกาศล่าสุดนี้ถือเป็นมาตรการลงโทษจากรัสเซียและผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลกรุงมอสโกสืบเนื่องจากการรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้นะครับสหรัฐย้ำเตือนเรื่องการขายวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนสำคัญต่างๆให้แก่รัสเซียซึ่งรวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำคัญที่สหรัฐและสหภาพยุโรปเชื่อว่ารัสเซียสามารถนำไปใช้ในการทำสงครามกับยูเครนนั่นเอง เจ้าหน้าที่สหรัฐผู้ไม่เปิดเผยชื่อกล่าวกับรอยเตอร์สนะครับว่ามาตรการล่าสุดนี้เป็นการส่งสัญญาณอย่างจริงจังไปยังภาครัฐและเอกชนของประเทศต่างๆว่ารัฐบาลสหรัฐยึดมั่นต่อภารกิจต่อต้านการหลบเลี่ยงมาตรการลงโทษที่นำมาใช้กับรัสเซีย และกดดันรัสเซียให้ยุติการทำสงครามในยูเครน ทางด้านวอลลี่อเดเยโมรองรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับกล่าวว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรจะเดินหน้าใช้มาตรการที่เด็ดขาดทั่วโลกเพื่อหยุดยั้งการหลั่งไหลของอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่รัสเซียจำเป็นต้องใช้สำหรับการทำสงครามอย่างไร้ความชอบธรรมในยูเครน ส่วนหนึ่งของบริษัทที่ถูกลงโทษล่าสุดจากรัฐบาลกรุงวอชิงตันนี้ได้แก่บริษัทฟูเชโวในอินเดียนะครับซึ่งสหรัฐบอกว่าส่งชิ้นส่วนสำคัญให้แก่บริษัทโดรนของรัสเซียรวมทั้งบริษัท Sheya Life Science Private Limited นะครับซึ่งถูกกล่าวหาว่าส่งเทคโนโลยีของอเมริกาไปให้แก่รัสเซียมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ ขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐผู้หนึ่งกล่าวนะครับว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าสำคัญที่รัสเซียต้องการที่สุดนั้นถูกส่งไปจากจีนนะครับคิดเป็นมูลค่ามากกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์นับตั้งแต่สงครามในยูเครนปะทุขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วครับ
ครับมาติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับการเมืองของสหรัฐกันบ้างนะครับคุณทรงพจน์เพราะว่ารองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสกล่าวว่าเธอไม่เห็นด้วยกับคำวิจารณ์ประชาชนด้วยการตัดสินพวกเขาจากตัวเลือกทางการเมืองซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนพาดพิงผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นขยะครับ
ครับ
แฮร์ริสกล่าวว่าเธอจะเป็นตัวแทนของชาวอเมริกันทุกคนรวมถึงคนที่ไม่ได้โหวตให้กับตัวเธอด้วย แฮร์ริสซึ่งกำลังแข่งกับทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐมีถ้อยแถลงดังกล่าวกับผู้สื่อข่าวขณะเตรียมหาเสียงในสามรัฐครับ ท่าทีดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ไบเดนสร้างวาทกรรมที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงในช่วงไม่กี่วันก่อนการเลือกตั้งและน่าจะเป็นความพยายามของแฮร์ริสที่จะบรรเทาผลกระทบด้านลบต่อโอกาสของเธอในการแข่งขันกับทรัมป์ครับ ในคืนวันอังคารขณะที่แฮร์ริสกำลังกล่าวสุนทรพจน์ใกล้ทำเนียบขาวเพื่อเป็นการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกับคนในประเทศอยู่ แต่ในอาคารของทำเนียบขาวไบเดนวิจารณ์งานหาเสียงของทรัมป์ที่นครนิวยอร์กที่ผ่านมา ซึ่งมีศิลปินตลกคนหนึ่งเปรียบเปอร์โตริโกซึ่งเป็นดินแดนภายใต้ปกครองของสหรัฐว่าเป็นเกาะขยะครับ ไบเดนกล่าวกับกลุ่มชาวฮิสแปนิกโวโตลาติโนว่าสิ่งเดียวที่เป็นขยะที่ผมเห็นว่ากำลังลอยอยู่คือผู้สนับสนุนทรัมป์ ไบเดนกล่าวว่าการด้อยค่าชาวฮิสแปนิกเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ และบอกว่ามันไม่มีความเป็นอเมริกัน มันขัดกันอย่างสิ้นเชิงกับทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เราเป็นมา ประธานาธิบดีสหรัฐและทีมงานของทำเนียบขาวรีบชี้แจงว่าไบเดนไม่ได้หมายถึงคนที่สนับสนุนทรัมป์โดยทั่วไป และเพียงพุ่งเป้าไปที่สิ่งที่ถูกพูดบนเวทีปราศรัยของทรัมป์ที่นิวยอร์กเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามฝ่ายรีพับลิกันใช้โอกาสนี้ตอบโต้ไบเดนโดยบอกว่าคำพูดของประธานาธิบดีผู้นี้ย้อนให้ถึงนึกถึงวาทกรรมของฮิลลารีคลินตันที่เคยแข่งเป็นประธานาธิบดีกับทรัมป์ในปี สองพันสิบหก โดยในตอนนั้นคลินตันกล่าวว่าครึ่งหนึ่งของผู้สนับสนุนทรัมป์อยู่ในตะกร้าของคนเสื่อมทรามทรัมป์เองเคยเรียกสหรัฐว่าเป็นถังขยะของโลก และบอกว่าฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองของเขาคือศัตรูจากภายใน นอกจากนั้นทรัมป์เคยกล่าวว่าแฮร์ริสนั้นโง่และขี้เกียจสุดๆ แถมตั้งคำถามว่าเธอเคยใช้สารเสพติดหรือไม่ อดีตผู้นำสหรัฐรายนี้ปฏิเสธข้อเรียกร้องให้มีคำขอโทษ จากการที่เรียกดินแดนเปอร์โตริโกเช่นนั้นที่งานหาเสียงของเขา โดยเขาบอกว่าบางคนก็พูดสิ่งที่ไม่ดีออกมาบ้าง ผมไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ครับคุณทรงพจน์
ครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดุเดือดจริงๆนะครับสำหรับการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ
ครับ
ซึ่งวันเลือกตั้งก็จะมาถึงในอีกหกวันเท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ต้องนับถอยหลังกันแล้วนะครับ แต่ว่าที่เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วก็คือที่ที่นครลอสแอนเจลิสนะครับรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งก็มีการเปิดหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าภายในวัดไทยลอสแอนเจลิสด้วยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเชื้อสายไทยได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบริการบัตรลงคะแนนเป็นภาษาไทยให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มีอุปสรรคด้านภาษาด้วย คุณสุภกิจภัทรธีรานนท์นะครับ ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ภาคภาษาไทยส่งบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้ามาจากแคลิฟอร์เนียครับ
ชาวชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิสที่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐออกมาใช้สิทธิ์กันตลอดทั้งวันที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่วัดไทยลอสแอนเจลิสเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ในการเลือกตั้งครั้งสำคัญครั้งนี้ที่จะตัดสินอนาคตของอเมริกาอีก สี่ ปีข้างหน้านอกจากชาวชุมชนไทยที่เคยใช้สิทธิ์เป็นประจำแล้วยังมีผู้มาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นครั้งแรกจำนวนไม่น้อย
ก็คิดว่าสำคัญนะ เพราะตัวเองก็เพิ่งจะได้ citizen มาสองปีกว่า ใช่ไหมฮะ เราก็คิดว่า ที่เราเลือกไปเราคิดว่า เราชอบเขาแล้ว ก็ดีที่ที่เราเลือกเขาคิดว่าเขาอาจจะทำให้ประเทศชาติของอเมริกาดีขึ้นก็หวังว่าเขาก็คงจะช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือพวก homeless
I feel like it's important for people in my age group to vote because I feel like this is one of the first times people are actually caring about what's going on in the country at such a young age.
แรนเดนสตอร์ลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย ยี่สิบสาม ปีบอกกับ วี โอ เอ ไทยว่า ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งแรก เขารู้สึกว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ต้องออกมามีส่วนร่วม และเห็นสัญญาณว่ากลุ่มคนที่มีอายุน้อยเหล่านี้ ให้ความสนใจกับการเมืองมากขึ้น และเชื่อว่าพลังที่เกิดขึ้นจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ด้านความเห็นต่อคู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากทั้งสองพรรคผู้มีสิทธิ์ออกเสียงชาวไทยมองว่าการตัดสินใจลงคะแนนในครั้งนี้ ต้องการได้ผู้นำที่มีความสามารถและความเข้าใจ เข้ามาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยปัญหาก็ยังมีเยอะแยะไม่ได้มีการแก้ไข ก็หวังว่าการเลือกตั้งคราวนี้มันจะมีอะไรปรับแปลงค่าแรงก็ยังแพง ปัญหา homeless ไหนจะมีพวกอาชญากรรม จริงๆคิดว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยหวังว่ารัฐบาลเนี่ยจะเข้ามาช่วยให้อะไรดีขึ้น
ก็เรียกว่าเข้มข้นเหมือนกันค่ะ เพราะสถานการณ์ของเศรษฐกิจ และก็สถานการณ์โลกที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่ามันก็เป็นช่วงวิกฤตเหมือนกัน แต่ถ้าเรา สามารถเลือกบุคคลที่มีความสามารถ และก็มองการไกลและสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้แม้ไม่ทั้งหมด แต่ก็ให้ดีขึ้น เราก็มีความภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่นี่ค่ะ
ก็เท่าที่เรารู้ๆกันนะฮะก็คือสงครามไม่ว่าที่ยูเครนหรือว่าที่ อิสราเอลหรือทางภาคตะวันออกกลางอะไรต่างๆนั่นนะฮะแต่ว่ามันมันก็เกี่ยวข้องกันนะฮะเพราะว่ารัฐบาลนี้ <laughs> ก็คือประเทศแห่งนี้ก็ เสมือนหนึ่งนะฮะคล้ายกับตำรวจโลกก็ว่าว่าได้ตัวผู้นำที่ขึ้นมาเนี่ยก็ก็อาจจะต้องมีความ เรียกได้ว่ามีชั่วโมงบินที่สูงพอสมควร
ด้านธนัทเมธากวีพัฒน์เจ้าหน้าที่ของศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดี ซี องค์กรที่มีบทบาทในการประสานกับ แอล เอ County ให้มีการจัดหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่วัดไทย บอกกับ วี โอ เอ ไทยว่าชาวชุมชนไทยให้ความสนใจกับการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ตัวผู้ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเท่านั้น แต่ยังสนใจกับกฎหมายย่อยต่างๆ ที่จะมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งการมีบริการด้านภาษาไทยในบัตรเลือกตั้งมีประโยชน์กับผู้ลงคะแนนมากขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่า แอล เอ County เนี่ยเขาพยายามจะให้ชุมชนเนี่ยเข้าถึงในการเลือกตั้งครั้งนี้ให้มากที่สุด ให้ใช้สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องของภาษา อยากเข้าใจให้มากลึกซึ้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ ว่าสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับเนี่ยมันมันมันคุ้มครองเราได้มากขนาดไหน ผมเชื่อว่าการโปรโมทหรือการช่วยในการแปลภาษาจะช่วยชุมชนได้มากขึ้นครับ
ก็ชอบนะคะ เพราะว่ารู้สึกสะดวกสบาย คือลูกมาทำกิจกรรมที่นี่มาไหว้พระแล้วก็แวะมาโหวตเลือกตั้งที่นี่ด้วย
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ เพราะว่าวัดไทยเป็นศูนย์รวมของไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ คนชาวเอเชียชาติอื่น ๆ ด้วยค่ะ
การเลือกตั้งล่วงหน้าประธานาธิบดีสหรัฐในรัฐแคลิฟอร์เนีย จะมีไปจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่วันเลือกตั้งใหญ่จะเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากเมืองนอร์ทฮอลลีวูด รัฐแคลิฟอร์เนีย
ครับขอบคุณครับคุณสุภกิจครับ คุณผู้ชมสามารถร่วมนับถอยหลังเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ กับเราได้นะครับในเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับมีรายงานพิเศษต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับรวมทั้ง section พิเศษของการเลือกตั้งก็เข้าไปติดตามได้รวมทั้งติดตามในรายการข่าวสดสายตรงซึ่งเราออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาเดียวกันนี้นะครับ เข้ามา stream เรามี stream ด้วยนะทาง Facebook กับทาง
ครับ
YouTube นะครับวันนี้ใครเข้ามาก็อาจจะมาช่วยกัน ทายได้ว่าผมกับคุณนพรัตน์วันนี้แต่งตัวเป็นใครนะฮะหนึ่ง
เดาถูกยังไม่มีรางวัลนะฮะแต่ถ้าเดาได้ก็เดากันนะครับ
ครับผม ฟังข่าวเศรษฐกิจบ้างนะครับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับรายงานว่าเศรษฐกิจอเมริกันขยายตัว
ครับ
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามของปีระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนะครับโดยมีแรงส่งจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคแม้ว่าดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงการเติบโตของเศรษฐกิจในอัตราดังกล่าวแผ่วลงเล็กน้อยจากระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้านี้นะครับโดยการใช้จ่ายของผู้บริโภคซึ่งคิดเป็นราวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจเร่งเครื่องขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหากเทียบกับหากเทียบกับสามเดือนก่อนหน้านั้นนะครับการใช้จ่ายของผู้บริโภคเติบโตต่อเนื่องจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการส่งออกก็อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับด้วยอัตราขยายตัว แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีน้ำหนักในการคำนวณ หนึ่งในสาม ของการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามการลงทุนภาคธุรกิจชะลอตัวลงนะครับส่วนหนึ่งมาจากภาคอสังหาริมทรัพย์ทั้งบ้านที่อยู่อาศัยและอาคารชนิดอื่นๆเช่นตึกที่ทำงานและโกดังสินค้าส่วนการลงทุนในเครื่องจักรและเครื่องมือต่างๆก็เพิ่มขึ้นนะครับ ไปดูดัชนีหุ้นกันบ้างนะครับวันนี้ ตลาดหุ้นแดงนะครับ โดยดาวโจนส์ลดลง เก้าสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง จุดปิดที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสี่จุดห้าสี่ Standard and Poor's ลดลง สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ปิดที่ ห้าพันแปดร้อยสิบสามจุดหกเจ็ด NASDAQ ลดลง หนึ่งร้อยสี่จุดแปดสอง นะครับ ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดจุดเก้าสาม ราคาทองคำเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ และวันนี้ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ คุณนพรัตน์
ครับมาต่อกันที่ประเด็นข่าวเกี่ยวสุขภาพและก็สาธารณสุขกันบ้างนะครับเพราะว่ากระทรวงเกษตรสหรัฐหรือว่า
ครับ
ยู เอส ดี เอ ยืนยันว่าพบเชื้อไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ห้า เอ็น หนึ่ง ในหมูเป็นครั้งแรกในอเมริกาที่รัฐโอเรกอนทางตะวันตกของประเทศครับ ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์กังวลว่าเชื้อไวรัสไข้หวัดนกจะแพ้ไปสู่เอ่อจะแพร่ไปสู่สุกรนะครับเพราะอาจสามารถกลายพันธุ์เป็นไวรัสที่อันตรายกว่าเดิมและอาจติดต่อไปสู่มนุษย์ได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามครับ ยู เอส ดี เอ เชื่อว่ายังไม่มีความเสี่ยงของเชื้อไข้หวัดนกในเนื้อหมูจากรัฐโอเรกอนและโอกาสที่จะเกิดการระบาดของไข้หวัดนกในหมู่ประชาชนก็ยังอยู่ในระดับต่ำด้วย เมื่อปี สองพันเก้า เกิดการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าเริ่มแพร่จากหมูก่อนที่จะระบาดในหมู่คนครับ นายแพทย์ริชาร์ดเวบบี้ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาจากโรงพยาบาลเด็ก Saint Jude Children's Research Hospital กล่าวว่าแม้เวลานี้ยังมีความเสี่ยงไม่มากแต่หากไวรัสดังกล่าวแพร่ในกลุ่มสุกรในฟาร์มขนาดใหญ่ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น ยู เอส ดี เอ ระบุว่าได้มีการกักบริเวณสัตว์อื่นๆในฟาร์มโอเรกอนที่พบหมูติดเชื้อไข้หวัด นกล่าสุดนี้แล้วและมีการตรวจสอบสัตว์ทุกชนิดรวมทั้งฆ่าหมูและไก่ที่ฟาร์มดังกล่าวเพื่อป้องกันการระบาดด้วยเจ้าหน้าที่เชื่อว่านกป่าในบริเวณนั้นเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสมาติดหมูที่ฟาร์มดังกล่าวโดยขณะนี้ได้มีการตรวจสอบนมวัวจากหลายพื้นที่เพื่อป้องกันการระบาดเช่นกันปีนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อไข้หวัดนกในอเมริกาแล้ว สามสิบหก คนโดยเกือบทั้งหมดเป็นคนงานในฟาร์มปศุสัตว์ที่สัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อโดยตรงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มานะครับเชื้อไวรัสไข้หวัดนกทำให้มีการฆ่าสัตว์ปีกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านตัวซึ่งถือเป็นการระบาดรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับคุณทรงพจน์
ครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ซึ่งก็เป็นรายงานเกี่ยวกับคืนฮาโลวีนนั่นเองนะครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกนะครับนับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หรือว่า
อืม
แปดสิบหก ปีแล้วที่เด็กๆในเมืองหลวงของรัฐไอโอวาจะได้ออกไปร่วมกิจกรรมที่เรียกว่า Trick or Treat นอกบ้านในเทศกาลฮาโลวีนนะครับตามรายงานของ เอ พี โดยการได้เดินไปเคาะประตูบ้านต่างๆเพื่อรับขนมหวานเป็นกิจกรรมคู่กับคืนฮาโลวีนในสหรัฐมานานแล้วนะครับแต่สำหรับเมืองเดมอยส์ของรัฐไอโอวามีการห้ามการฉลองในรูปแบบนี้มานานกว่า แปดสิบ ปีนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดพฤติกรรมเกเรหรือใช้ความรุนแรงแล้วก็เป็นอันตรายต่อคนทั่วไปนั่นเอง สิ่งที่เด็กๆในเมืองนี้ทำได้เสมอมาก็คือการแต่งชุดแฟนซีในคืนที่มีชื่อว่า Beggar's Night นะครับหรือว่าคืนของวณิพกซึ่งมักจะเป็นคืนก่อนวันฮาโลวีนก็คือวันพุธนะฮะคืนวันพุธตามเวลาในสหรัฐคืนนี้นั่นเองนะฮะเพื่อออกไปรับขนมจากเพื่อนบ้านแต่ห้ามเอ่ยวลีที่ว่า
ครับ
trick or treat และก็จะต้องเล่าเรื่องตลกเท่านั้นเพื่อแลกกับขนมนะครับโดยในปีนี้คืนของวณิพกตรงกับคืนวันพุธอย่างที่บอกนะครับแต่พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนฟ้าคะนองรุนแรงทำให้เจ้าหน้าที่ประกาศเลื่อนการจัดกิจกรรมนี้ไปหนึ่งวันทำให้ไปตรงกับวันฮาโลวีนเหมือนกับที่อื่นๆทั่วประเทศนะครับ ต้องบอกว่าเมืองเดมอยส์นะครับเริ่มประเพณีไม่เหมือนใครนี้ตามคำแนะนำของอดีตผู้อำนวยการกองอุทยานของเมืองที่เชื่อว่าจะช่วยลดเหตุการณ์ทำลายทรัพย์สินของรัฐหรือเอกชนพร้อมๆกับส่งเสริมกิจกรรมที่เน้นให้เด็กได้สนุกเป็นหลักด้วยนะครับช่วงแรกผู้ใหญ่พยายามให้เด็กๆของเมืองนี้ร้องเพลงอ่านบทกวีหรือทำกิจกรรมบันเทิงอย่างอื่นก่อนที่การเล่าเรื่องตลกจะมาแทนที่และกลายเป็นสิ่งที่เด็กๆเลือกทำแทนไปโดยปริยายนะครับ ส่วนที่อื่นๆนะฮะแน่นอนก็ยังมีการฉลองคืนฮาโลวีนกันตามปกติแต่ว่า
ครับ อืม
ในคืนฮาโลวีนก็จะต้องมี คำแนะนำต่างๆสำหรับเด็กๆที่จะไปเดินออกไปข้างนอกไป
อืม
เล่น trick or treat หรือว่าทำอะไรนะฮะวันนี้เนี่ย
ครับ
คุณนพรัตน์ซึ่งอยู่ตรงนี้แต่งตัว ฮาโลวีนรออยู่เนี่ยนะฮะจะมีรายงานเกี่ยวกับ ความปลอดภัยข้อแนะนำต่างๆที่เกี่ยวกับคืนฮาโลวีนมาเสนอ
อืม ครับ คุณทรงพจน์เดาถูกไหมครับว่าสิ่งที่แพทย์แนะนำว่าน่าจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในคืนวันฮาโลวีนคืออะไร
ไม่ใช่ผีใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ เพราะว่าผีเนี่ยนะก็แล้วแต่นะครับ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นรถยนต์ครับ เพราะว่าสถิติที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าคืนวันฮาโลวีนเป็นวันไม่ต้องคืนทั้งวันแต่เป็นวันที่มีสถิติการเสียชีวิตของคนเดินถนนมากที่สุดในรอบปี
อ๋อ
โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กๆครับ
ครับ
เลยมีคำแนะนำรวบรวมมาโดย
ครับ
เอ พี อย่างข้อแรกทำไงให้ปลอดภัยเดินเกาะเป็นกลุ่มครับ บริตนีย์ ลอมบาร์ดผู้จัดการด้านงานป้องกันการบาดเจ็บของโรงพยาบาลเด็กโคโลราโดบอกว่าวิธีที่ทำให้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กไม่ตกในอันตรายก็คือการระแวดระวังเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมรอบตัวเสมอ ซึ่งรวมถึงผู้ขับขี่บนท้องถนนและคนที่เดินถนนด้วยกันด้วย เพราะว่ากรณีคนขับรถเนี่ยก็มีเขตประมาณว่าใจลอยหรือไม่มัวแต่ดูมือถือ คนเดินถนนเองก็เหมือนกันหมดแต่ก้มหน้าเดินดูมือถือหรือไม่ก็ฟังเพลงใส่หูฟังแล้วไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นก็ต้องระวังไป
อืม ครับ
แล้วลอมบาร์ดบอกว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง เนี่ยควรมีผู้ใหญ่ประกบไปด้วยเพื่อออกไปเล่น trick or treat แต่เด็กโตกว่านั้นก็ไม่ใช่ว่ารอดต้องตระหนักถึงการใช้ถนนแล้วก็เป็นคนเดินถนนที่รับผิดชอบด้วย คือไม่ใช่เดินไปคุยโทรศัพท์ไปหรือว่าฟังเพลงให้สบตาผู้ใช้รถก่อนจะข้ามถนน แล้วก็ข้ามที่ทางข้ามรวมทั้งใช้ฟุตบาทด้วยนะครับ
อันนี้เรื่องจริงฮะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยก็เคยเห็นเด็กๆที่
อืม
วิ่งข้ามถนนกันไปมานะครับเพื่อที่จะไปขอขนมลูกอมขนมหวานเนี่ยอันตรายโดยเฉพาะในช่วงเวลาของ
อืม ครับ อืม อืม
มืด
ใช
เช่นเช่นนี้ด้วยนะครับคราวนี้
่ ครับ
เรื่องของขนมหวานเอ่อเรื่องของชุดแฟนซีก่อนอ่าชุดแฟนซีเนี่ยเป็นสิ่งที่แน่นอนขาดไม่ได้คืนฮาโลวีนมีคำแนะนำเกี่ยวกับประเด็นนี้ไหม
อืม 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 ใช่ อืมมีครับผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการใส่ชุดแฟนซีในคืนฮาโลวีนเนี่ยเป็นความคิดสร้างสรรค์เท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนครับหนึ่งขนาดควรจะพอดีกับผู้ใส่และไม่ควรมีส่วนที่ยาวลากพื้นจนทำให้เดินสะดุดได้เช่นมีผ้าคลุมหลังเหมือนพวกซูเปอร์ฮีโร่หรือ บรรดาเจ้าหญิงต่างๆนะครับในส่วนสีสันทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่าควรจะเป็นสีสว่างยิ่งถ้าสะท้อนแสงได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ขนาดนั้นก็ให้ติดแถบสติ๊กเกอร์เรืองแสงหรือว่าแถบสะท้อนแสงก็ได้นายแพทย์นิโคลัสอัลกูกุมารแพทย์จากศูนย์แพทย์ Ochsner Health ในลุยเซียนาบอกด้วยว่าสำหรับเสื้อนั้นคือทั้งชุดละกันไม่ควรเลือกชุดที่ติดไฟง่ายนะครับและถ้าเกิดมีการตกแต่งอะไรนอกบ้านเนี่ยพยายามเลี่ยงพวกสายไฟระยงระยางและการจุดไฟจริงด้วยเพราะเขาบอกว่าลองนึกนะถ้ามีเด็กวิ่งไปวิ่งมาแล้วมีไฟหรือเทียนจุดอยู่จริงหายนะเกิดขึ้นได้นะครับอืม
ครับ ใช่ ใช่อ่ามาถึงเรื่องของขนมหวานบ้างอันนี้อาจจะเป็นเอ่อสิ่งที่เด็กๆชอบแต่ผู้ใหญ่กลัว
อืม ครับ ใช่จริงๆแล้วในเทศกาลฮาโลวีนอย่างน้อยที่สหรัฐเนี่ยผู้ใหญ่กลัวสุดคือเด็กจะได้ขนมหวานเยอะเกินไป
ครับ ครับ
ทีนี้นายแพทย์อัลกูบอกว่าสิ่งที่มีความสำคัญก็คือผู้ปกครองควรจะบอกเด็กว่าห้ามทานขนมที่ได้มาจนกว่าถึงบ้านเผื่อว่าขนมเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่ากินง่ายอย่างที่เห็นเช่นขนมเหนียวๆหรือชิ้นโตๆเนี่ยเด็กเล็กกินแล้วอาจจะติดคอแล้วก็มีอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ควรจะเตือนเด็กว่าวันฮาโลวีนไม่ใช่วันที่จะออกไปเตร็ดเตร่ไปที่ต่างๆที่ไม่คุ้นเคยอยู่ใกล้ๆบ้านปลอดภัยกว่าและเมื่อเด็กๆออกไปรับขนมไม่ควรเดินเข้าไปในบ้านใครแค่ยืนรอตรงประตูยืนตรงที่มีไฟส่องสว่างและในเขตที่คุ้นเคยก็พอท้ายสุดนะครับเขาบอกว่าแม้จะเป็นการร่วมกิจกรรมฮาโลวีนใกล้ๆบ้านแต่ต้องพึงระลึกไว้ว่าอาจจะมีคนแปลกหน้ามาวนเวียนอยู่ได้เพราะฉะนั้นกลับไปที่จุดเดิมเกาะกลุ่มกันไว้ปลอดภัยดีครับ
ครับ อืม อืม ครับ ครับผมอืมก็เป็นคำแนะนำนะครับสำหรับคืนฮาโลวีนไม่ใช่แค่ในอเมริกานะครับใครที่เมืองไทยเพราะว่าเป็นคืนฮาโลวีนคืนนี้ใครที่จะออกไป
อืม ครับ อืม อืม
เอ่อเจอเพื่อนฝูงไปฉลองอะไรกันก็ระวังกันได้นะครับ
อืม ครับ
และที่จะไปก็คือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณศิรัตน์
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะถามดิฉันว่าดิฉันจำคุณได้หรือเปล่าเนี่ย คุณสองคนจำกันเองได้ไหมคะ
ได้ครับเราช่วยกันดูแลมานานจนกว่าจะเดินออกจากออฟฟิศมาถึงตรงนี้ได้
แต่เราเราต้องเดินชิดกันมากเพื่อจะไม่ได้ให้คนอื่นเห็นนะก็ค่อยๆแอบย่องมาเรื่อย <laughs> เดี๋ยวจะโดนทัก
อันนี้เป็นการออกแบบที่ทันสมัยมากเลยนะคะ ออกแนววัยรุ่นมีแก๊งมีกลุ่มมีก้อนใช่ไหมคะธีมคืออะไรอะคุณทรงพจน์คุณนวรัตน์
อืม
อืมเราก็เดากันอยู่ว่าคุณธีรรัตน์จะตามเทรนด์ทันไหมสำหรับผู้ที่ตามโซเชียลมีเดีย
อ่ะ
TikTok หรือว่า Reel ตามเอ่อ Facebook Instagram จะเห็นคลิปหนึ่งซึ่งมาจากนักร้องคู่เอ่อ K-pop คู่กับนักร้องอเมริกานะฮะเป็นเพลงที่กำลังฮิตติดหูกันมาก
อ๋ อ
ก็พูดง่ายๆเขาแต่งตัวมานี้ครับเราก็เลยก๊อปปี้เขามาเราเลยไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คุณธีรัตน์ถามแต่สยองเมื่อเห็นนิดนึงเพราะว่าเมื่อเทียบกับตัวจริงแล้วมันก็ยังต่างกันอยู่นะครับ
แต่ดิฉันแยกไม่ออกจริงๆว่าท่านใดเป็นท่านใด เดี๋ยวกลับบ้านผิดคน
อ๋อ
คนที่บ้านก็จะทักผิดแล้วก็ดูมีอาการผิดปกตินะ คุณนพรัตน์คุณทรงพจน์เข้าบ้านผิดคิดจนตัวตายเลยนะเนี่ยอันตรายนะคะ
อันนี้ต้องถามคุณทรงพจน์นะที่บ้านคนรออยู่เยอะฮะผมนี่ยังรอดตัวเดี๋ยวผมแปลงร่างหลังรายการก่อน <laughs> ผมแปลงเยอะมากเพราะนั้นตอนแปลงกลับมันจะกลับไปเหมือนเดิมแต่คุณทรงพจน์เนี่ยมีความเป็นตัวจริงเยอะขึ้นนิดนึงนะฮะแค่เสริมอุปกรณ์เข้าไปเฉยๆ
ใช่ แต่ว่าอาจจะต้อง <laughs> อาจจะต้องมีการเปลี่ยนชุดชุดเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะครับ
อ๋อ
ชุดเข้าบ้านชุดออกจากบ้านชุดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวชุดเข้าบ้านเนี่ยก็ต้องเอาชุดเดิมกลับเข้าไปก่อน
ค่ะ
อืม เดี๋ยวคุณธีรัตน์ไปดูนะฮะว่าเป็นใครแล้วพรุ่งนี้เรามาเรามาเราเข้ารายการลองถามเอ่อพรุ่งนี้จะเป็นคุณรัตพลกับคุณเยี่ยมยุทธนะฮะ
อ๋อค่ะเอาไป อ๋อค่ะพรุ่งนี้ยังมี
อ๋อ
ควันหลงเหรอคะพรุ่งนี้เป็นวันจริงถูกไหมคะ
ยังยังยังไม่มีฮะ มามามาลองลองลองหารือก่อนว่าดูเหมือนใครยังไงไหมแต่ว่าคุณรัฐพลออกปากไว้แล้วว่าปีหน้าเป็นคิวคุณรัฐพลเนี่ยจะจัดเต็มนะฮะเพราะฉะนั้นนับถอยหลังสามร้อยหกสิบห้าวันรอดูว่าคุณรัฐพลและทีมงานจะจัดอะไรมามั่งนะครับสับกันนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ต่างๆครับ
ใช่ฉันสังเกตว่าเรตติ้งช่วงนี้ยังยังพุ่งอยู่นะคะเขาเขาจะคอยคอยดูคุณเขาไม่ได้ฟังข่าวเท่าไหร่เลยวันนี้
อ้าวจริง
อ๋อ
จับจ้องที่สองท่าน
เหรอครับ
เราก็กลัวว่าจะทำให้ผู้ผู้ติดตามเราทางหน้าจอแบบไม่ได้มัวแต่ฟังข่าวมาดูหน้าว่านี่ตัวอะไรมานั่งอยู่นะฮะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ น่าสนใจมากค่ะเท่ค่ะเท่ค่ะดิฉันกำลังหาไอเดียอยู่เพราะว่าบ่ายนี้เขามีธีมให้ดิฉันต้องไปร่วมด้วยเลยไม่แน่ใจว่าจะออกจากบ้านในสภาพไหน
ครับ อ๋อ อ๋อ โอเค
ก็ก็เดี๋ยวคิดก่อน
จะใช้ไอเดียของคุณนพรัตน์นี่ก็ได้นะครับ ก็ search ดู เอ พี ที เอพีที
เดี๋ยวไปหาก่อน
ก็อาจจะได้อาจจะได้คำตอบครับ
หรือคุณธีรัตน์ผมยาวๆลองเป็นน้องลิซ่าก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะหลานลิซ่านะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะลดนะฮะ
เอาละค่ะขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก วี โอ เอ วันนี้คุณทรง